สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนมาในคอนเทนต์ที่ว่างานกีฬาแบบนี้นะคะ เราสามารถหาสินค้าแบบไหนมาขายได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดี มีเครื่องไฟที่แบบเสียงดังนิดนึงนะคะ เป็นงานกีฬาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่ร้านแรกเลยนะคะว่าเราจะขายอะไรได้บ้างค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะก็จะมีน้ำเปล่านะคะ แบบนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องๆหนูๆเนี่ยเวลาเดินพาเหรดมานะคะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า น้ำหวานเนาะแล้วก็มีอ่า มันฝรั่งทอดมีแซนด์วิชนะคะ มีไก่นะคะ ไก่ทอดขนมปังนะคะ มีข้าวต้มมีไข่แล้วก็ มีข้าวจี่นะคะรองท้องอันนี้พี่ตุ่นค่ะ พี่สาวของเราเองค่ะ เจอกันทุกงานนะคะ นี่ค่ะโอ้โหทุกคนเริ่มเสียงดังคึกคักมาแล้วค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะเขามุงอะไรกันนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะ เป็นข้าวจี่ค่ะ ทุกคนแล้วก็หมี่กะทินะคะ โอ้โหที่นี่หมี่กะทินัวนัวนะคะ คุณยายขายไม่ทันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครที่คิดอยากจะขายงานกีฬานะคะ ขาดไม่ได้เลยข้าวจี่นี่แม่ค้าก็สวยนะคะ นี่ ยาข้าวจี่ไม่หยุดมือเลย <laughs> ดูคุณยายขายมือเป็นระวิงเลยทุกคน นี่มีคนลุมซื้อกันเยอะเลยนะคะ มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็ขาดไม่ได้นะคะ ทุกคน ลูกชิ้นนะคะ นี่ผู้ปกครองมาเต็มเลยนะคะ นี่ ไม่ใช่แค่เฉพาะเด็กๆมานะคะ เด็กๆพาผู้ปกครองมาด้วยดังนั้นงานกีฬาเนี่ย ก็จะเน้นของที่ว่ากินอิ่มท้องนะคะ อ่าเป็นของกินเล่นของกินอิ่มท้องสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก ใครที่จะขายก็เน้นอ่ากลุ่มลูกค้าสองกลุ่มนะคะ เด็กและผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมี ลูกชิ้นนะคะ มีไข่ย่างนะคะ เป็นอุ๊ย ไข่เป็นไข่ทรงเครื่องนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ย่างกันแบบนี้ร้อนๆเลยนะคะ ขายดีๆนะคะ ทุกคน เนี่ยคุณยายทอนเงินไม่ทันเลย มือเป็นระวิงเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูร้านถัดไปนะคะ ก็จะมีพวกที่เป็นโอวัลตินชาเย็นชามะนาวกาแฟกาแฟนะคะ เออน้ำ น้ำอัดลมนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ คุณยายก็จะขายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะได้กลุ่มของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีเด็กๆบ้าง เด็กๆคุณยายก็จะขายแก้วละสิบบาทแม่นบ่ค่ะคุณยาย เห็นไหมคะนี่ค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ แก้วละสิบแก้วยี่สิบขายได้หมดเลย
จ้า
จ้าก็ขายได้หลายราคา
ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบสิบบาท
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมขายได้หลายหลายราคาแล้วก็ขายดีมากๆ
จ้า
เพราะน้องๆหนูๆมากินอยู่แล้วนี่หิวน้ำนะคะ ทุกคนนี่เลย คือคุณยายมีครบครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอารมณ์พวกชากาแฟอะไรมีหมดเลยนะคะ มีถังน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณยาย
จ้า
ร้านนี้ก็เช่นกันนะคะขายพวกชากาแฟนะคะโอ้โห เรียงกันเต็มเลยนะคะนมนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะที่จริงเป็นนมที่ใช้แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะเขาก็จะมาเรียงโชว์นะคะ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะในการจัดร้านค่ะนี่ก็เริ่มจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อของบ้างแล้วนะคะทุกคนทยอยซื้อทยอยซื้อแต่สักหน่อยก็คงจะไม่ทันนะคะเพราะว่าเด็กๆเริ่มมาเข้าแถวแล้วนะคะพอเข้าแถวเขาก็จะเริ่มหิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เห็นไหมคะนี่ของขายอู้เยอะๆเลยค่ะน่ากินมากๆเลยค่ะนะคะ ร้านถัดมาก็ขาดไม่ได้เลยนะคะส้มตำไก่ย่างนะคะโอ้โหมีปูดองด้วยทุกคน ปูดองอร่อยมากๆเลยนะคะนี่โอ้โห ปูดองบ้านเราเลยนะคะทำใหม่ๆทำเองกับมือเลยนะคะโอ้โหเครื่องเต็มเลยนะคะมีไก่ย่างด้วยอุ้ย อลังการงานสร้างอ่ะทุกคนโอ้โห น่ากินมากๆดูดูดูน้ำลายไหลเลยนะคะโอ้โหไก่ย่างเป้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้กินแล้วอิ่มท้องนะคุณแม่นะข้าวจี่นะคะนี่ข้าวจี่นุ่มๆค่ะอืม ย่างกันร้อนๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ น่ากินมากๆเลยนะคะ ค่ะร้านถัดมาก็จะเป็นร้านไส้กรอกนะคะโอ้โห แบบว่านึ่งใหม่ๆร้อนละอุ
ฮอทดอกอันนี้เนื้อย่างโคขุนจ้า
โอ้เนื้อย่างโคขุนก็มีทุกคนดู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 น่ากินมากๆเลย
มีจิ้มแจ่วมีข้าวไข่เจียว
โอ้โห โอ้โหมีข้าวไข่เจียวด้วยทุกคน
กะปิข้าวไข่เจียวยี่สิบบาท
ค่ะ อ๋ออันนี้ข้าวคลุกกะปิใช่ไหมคะโอ้โหข้าวไข่เจียวด้วยอันนี้สำหรับรองท้องนะคะใครที่ต้องการของอ่าอิ่มท้องนะคะผมมีทั้งของกินเล่นของอิ่มท้องด้วยนะคะนี่เลยน้ำจิ้มแบบแซ่บๆแบบนี้เลยนะคะ จิ้มสำหรับอ่าโคขุนเนาะโอ้โหน่ากินมาก
ไก่ย่างโคขุนแบบเผ็ดก็ไม่เผ็ดค่ะ
ๆอ๋อเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะแบบนี้น่าจะเผ็ดเนาะโอ้โหมีเลย
ค่ะ
จ้ะเป็นจิ้มแจ่ว
น่ากินมากๆเลยนะคะก็ไข่เจียวเขาก็เจียวใหม่ๆแบบนี้เลยโอ้โหดูดูดูแม่คะชำนาญมากๆเลยทุกคนนี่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  โอ้โห เขาทำกันใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่นี่
ไว้รองรับเด็กๆค่ะ
โอ้โห เห็นไหม นี่ต้องเรียบเต็มการแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆหนูๆมานี่จะไม่ทันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย ขาดไม่ได้เลยนะคะข้าวคลุกกะปินี่ก็ง่ายนะคะก็ทำเสริมได้กำไรดีด้วยนะคะทุกคนใครที่อยากจะขายของในโรงเรียนนะคะเวลามีงานกีฬาก็ขาดไม่ได้นะของแบบนี้ก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นค่ะโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะอุ้ยมีเกี๊ยวกรอบๆด้วยนะคะทุกคนโอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะนี่เลยโอ้โห มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แต่ละร้านนี่ขอบอกไว้ก่อนนะคะ เห็นวางกันเต็มแบบนี้นะ เดี๋ยวสักพักนี่แบบเอาไม่ทันเลยนะคะ งานกีฬาค่ะ ส่วนร้านนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีน้ำดื่มนะคะ มีผลไม้ด้วยเป็นผลไม้อ่าแตงโมเนาะมีบ๊วยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าผู้ปกครองต้องการความเปรี้ยวเนาะวิ่งวิ่งเวียนเวียนมาเหนื่อยๆนะคะ ก็ทำไอมีจะมีมะม่วง มีอ่าฝรั่งเนาะทุกคนฝรั่งแช่บ๊วยเลยนะคะ มันก็น่าทานได้เช่นกัน นี่ค่ะ ทุกคนเขาทอดกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ เตรียมของมาเต็มเลยนะคะ ทุกคนหอมชีสมากๆเลยนะคะ น่าจะเป็นชีส มีแบบคลุกด้วยนะคะ ทุกคนนี่มีรสชาติมีหลายรสชาติด้วยนะคะ มีพิซซ่าสาหร่ายข้าวโพดบาร์บีคิวนะคะสำหรับลูกค้าเป็นเขย่าเนี่ย เวลาจะขายก็หยิบหยิบใส่ในถุงแล้วก็ตักผงใส่แล้วเขย่าแก๊กๆขายได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ โอ้ร้านนี้เขาขายดีมีสินค้าหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นด้วยนะคะ ชีสบอลนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งทอดมีของดองด้วยทุกคนมีปีโป้มีน้ำอัดลมโอ้โหร้านนี้ก็อลังการเช่นกันนะคะ และร้านนี้ก็ขาดไม่ได้นะคะ เป็นร้านป้าอ้วนเองนะคะ ขายหมึกย่างนะคะ ก็มาแจมกับเขานิดนึงนะคะ หารายได้พิเศษนะคะ อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้อะไรนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ หมึกย่างแบบนี้นะคะโอ้โหยั่วๆเลยค่ะยั่วๆเลยค่ะ ทุกคนมองมาแต่ไกลควันขโมงโฉงเฉงขาดไม่ได้เลยนะคะ ร้านไก่ย่างนะคะ ร้านไก่ย่างจะเป็นไส้ย่างนะคะ เป็นไส้กะทิเลยนะคะโอ้โหทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะเขาย่างกันใหม่ๆแบบนี้ จะบอกว่าราคาไม่แพงนะคะ ขายห้าบาท จะบอกว่าไส้เนี่ยขอบอกกระซิบบอกนิดนึงไส้กำไรดีมาก ใครที่คิดอยากจะขายไก่ย่างนะไส้กับปีกเนี่ยกำไรดีมากๆเลยนะคะ ไส้อย่างก็อ่า ใส่กะทิ ใส่กะทิทุกคนอันนี้เป็นเคล็ดลับนะนัวนัวป้าอ้วนซื้อกินทีละสี่สิบห้าสิบบาทเลยนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นนี่เขาจะมีผักแกล้มด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ของดองของดองเพียบเลยนะคะ นี่ น้ำเนิ้มมะม่วงยำนะคะมะม่วงยำนี่ก็สำคัญนะคะ เพราะว่า อันนี้เครื่องยำของเรานะคะ มันเวลาเด็กๆมาเหนื่อยๆเป็นวิ่งเป็นเวียนๆมานะคะ ก็อยากกินของเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำด้วยนะคะร้านนี้ก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ ส่วนร้านคุณพี่เขานะคะพี่อะไรนะ
พี่นุชจ้ะพี่นุชจ้ะ
พี่นุชพี่นุชคนสวยอุ้ยขายซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปา จีบแม่ค้าด้วยไหมเนี่ย
ได้จ้า
เออ <laughs> แม่ค้าพูดเพราะมากอ่ะเน่เน่เน่ขายไม่ทันเลยนะคะ นี่โอ้โหดูเครื่องเน้นๆสิบขายอันเท่าไหร่คะนี่ยี่สิบบาทไหม
ขายดีมาก มันโถยี่สิบซาลาเปาลูกละสิบบาทค่ะ
มันคืออะไรนะ
มันโถค่ะ
มันโถมาจากไหน
ค่ะ
ชื่อของอะไร
ก็มาจากตระกูลซาลาเปานี่แหละ เป็นของคนจีนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ อ๋อ ไม่น่าละชื่อแปลกๆเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเครื่องแน่นมากทุกคน
ค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคา
ไส้ทะลักเลยค่ะ
ไส้ทะลักโหใส่ไข่ด้วยทุกคนนี่เลย มีขนมจีบ มีซาลาเปา
จ้า
อืม อย่างนี้เลย น่ากินมากๆเลยทุกคน ใครที่มีฝีมือนะ สามารถปั้นซาลาเปาขายแบบนี้ได้ แต่ถ้าแค่ขี้เกียจ ขี้เกียจเนาะ หาซื้อมาได้เนาะ
จ้า
ก็เขาก็จะให้กำไรอยู่นะคะ ก็คล้ายๆพวกลูกชิ้นนะคะ ได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ประมาณนี้เนาะ กำไรเนาะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลองดูนะคะ ใครที่อยากจะขายพวกซาลาเปานะคะ แล้วก็ขนมจีบนี้ได้ได้กำไรแน่นอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เรามีอ่าซึ้งนะคะ มีซึ้ง แต่อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ซึ้งนะคะ เป็น
นี่
โอ้ ขยับมาเฉยๆอ่าค่ะนี้ก็จะเป็นซึ้งเนาะ
จ้า
ใบก็ประมาณ สามสี่ร้อย แต่ว่าบอกเลยว่าใช้งานเดียวไม่ได้หรอก คือใช้ได้ตลอดชีพเลย จนกว่าไอ้เนี่ยจะไหม้เนาะ
กว่าจะทะลุ
ถ้ารู้ เพราะว่าเราทำบ่อยเราทำบ่อย จนกว่าเขาจะรู้ แต่ที่จริงแล้วเราก็จะระแวดระวังอยู่แล้วเนาะ อันนี้จนน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีได้มั้งเนาะ
จ้า
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็ดูแลอย่างดี เพราะว่าดูแล้วเป็นอลูมิเนียม เอ่อ สมัยเก่านะ ค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะคะ ทุกคนนี่เลย เนี่ยค่ะ ลงทุนทีเดียวก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมาก คุ้มมากเลยทุกคนนี่ แค่เพียงแค่เรามีซาลาเปาแล้วก็มานึ่งใส่แค่เนี้ย ก็ได้ขายแล้วนะคะ โอ้ที่ขาดไม่ได้เลยมาม่าทุกคนมีมาม่าด้วยนะคะสำหรับใครที่ หิวเนาะไม่รู้จะกินอะไรนะคะ มีน้ำร้อนกดมาม่าใส่โอ้ work เลยค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มเพียบเลยทุกคนนี่เลยค่ะ โอ้โห เครื่องดื่มแบบนี้น่ากินมากๆเลย มีแต่ของที่แบบว่ากินแล้วชื่นใจทั้งนั้นเลยนะคะ ของซ่าซ่านะคะ ซ่าทานอ่าที่มันเป็นโซดานะคะ อร่อยมากๆเลย เย็นๆก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสดชื่นขึ้นมานะคะ คลายร้อนนะคะ เออ ว้าว ร้านนี้ก็จะมีไก่ทอดด้วยนะคะ ชีสบอลนะคะ แล้วก็มีข้าว โอ้โห อันนี้สามารถอิ่มท้องได้เลยนะคะ กินหนึ่งถ้วยนี่ก็คืออิ่มจนถึงเที่ยงเลยนะคะ ทุกคน น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำนะคะ น้ำชาเขียวน้ำ เอ่อนมเย็นเนาะ น้ำชาเย็น
จ้า
ชาเย็นไม่ไม่เย็นชานะคะ ทุกคน นี่ก็น้ำโอวัลตินนมเนาะ โอ้มีน้ำชามะนาวมีมะพร้าวนะคะ ทุกคน ขายแก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละสิบบาทค่ะ
อุ้ยทุกคนถูกมาก แก้วละสิบบาทเท่านั้นเอง แก้วละสิบบาท อุ้ยเหมือนเห็นว่ายำอะไร
ยำมะม่วง
ว้าวยำมะม่วงน้ำลายสอ <laughs> น่ากินมากเลยนี่ลูกค้าเริ่มมาแล้วทุกคน นี่ เริ่มมาแล้วค่ะ ทยอยทยอยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยว่าเด็กๆเนี่ย เด็กๆเขาอ่ะ ออกจากแถวนี่ไม่ทันเลยนะคะ บึ้มเลยนะคะนี่ แม่ค้าคือรีบเลย ใครที่ย่างอะไรก็ต้องรีบย่าง ใครจะผัดอะไรก็ต้องรีบผัดนะตอนนี้เลยนะคะ ถ้าใครคิดอยากจะขายให้เตรียมตัวให้พร้อม อย่างที่ป้าอ้วนบอกถ้าเขาเลิกแถวนี้บึ้มเลยนะคะ คือไม่ทันเลยนะคะ โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ สามารถเรียงของแบบนี้ได้ พอดีพี่เขาขายของในโรงเรียนก็เลยมีเชลฟ์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเด็กๆเดินมาปุ๊บสะดุดตาปุ๊บหยิบของได้เลยค่ะ มีพุทราขายด้วยทุกคนนี่เลยค่ะ พุทราแล้วก็อันนี้เป็นเคฟเนาะว้าว ทุกคนอันนี้ไอเดียดีมากเลย นี่เลยนี่เลย อันนี้จะบอกว่าเป็นตัวเรียกลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเขาซื้อเคฟเนาะเขาเขาจะบอกว่าเอาเอาอันนี้นะเอาตัวการ์ตูนอันนี้นะใช่ไหมคะแม่ค้า
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะเลือกแบบนี้ เวลาเขาซื้อนะเขาจะหยิบอันนี้ไว้รอแม่ค้าเลยนะคะ เนี่ย โอ้ยอันนี้เป็นตัวเรียกลูกค้าเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ใครจะขายเคฟจะบอกว่าเคฟกำไรดีมาก แต่ป้าอ้วนยังไม่ได้สอนทำเคฟนะ เพราะย่ายังไม่ได้ไปเรียนมา ต้องให้เป๊ะก่อนค่อยจะมาสอนนะคะ ทุกคน ถ้าใครที่มีเครื่องของอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้ขายเลยนะคะ เคฟ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาเริ่มสั่งแล้วทุกคน เอาอันนู้นอันนี้ละ
อะไรนะคะ
เห็นไหมนี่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 เนี่ยนั่นนั่นนั่น
อันนี้ให้น้องอันนี้ให้น้อง
เห็นไหมเขาเริ่มหยิบแล้วค่ะ ทุกคนนี่
ค่ะให้ฉันด้วยนะ
ว่าเขาบอกว่าให้ใส่กระดาษตัวนั้นเนาะนี่เขาจะหยิบเลยนะคะ เนี่ย เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่สามารถเลียนแบบพี่เขาได้นะคะ ไอเดียดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่น่าสนใจนะคะโอ้โหขายหมึกย่างน่าทานมากๆเลยนะคะหมึกไข่นะคะทุกคนแล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเรียงรายน่ากินมากๆเลยนี่ค่ะ การเรียงลูกชิ้นเรียงแบบนี้นะคะ แล้วด้านล่างก็จะมีน้ำแข็งนะคะ ทุกคนเรียงแบบนี้ มันจะทำให้ยั่วน้ำลายสุดๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ ทำให้ลูกค้ามองแล้วแบบว่าอยากจะกินขึ้นมาเลยนะคะเขาก็จะมีอันที่มันยังไม่ทันย่างแล้วก็ย่างแล้ว เอาไว้บริการลูกค้า การวางร้านของร้านนี้นะคะ มีข้อดีตรงที่ว่าน้องเขาวางยาวๆเลยนะคะ ถ้ายิ่งวางยาวมันร้านจะเราจะดูอลังการมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วทำให้แบบ ลูกค้ามองว่าของเยอะน่ากินน่าซื้อร้านเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็จะมีน้ำนะคะ มีน้ำชาเย็นแต่ไม่เย็นชาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน <laughs> แม่ค้าแอบยิ้ม <laughs> แม่ค้าน่ารักด้วย <laughs> แล้วก็มีชาเขียว มีน้ำนะคะ ทุกคน มีส้มตำด้วยนี่เลยค่ะ นี่เห็นสังเกตได้ว่าน้องก็เริ่มกรอกน้ำจิ้มไว้เลยเห็นไหมคะ สำหรับลูกค้าที่แบบ ห่อกลับบ้านนะอะไรเงี้ย น้ำจิ้มน้องเขาข้นมากๆเลยค่ะ น่ากินมากเลยนี่เลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากอ่ะ หอม หอมหมึกย่างมากๆเลยค่ะ แล้วเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าร้านนี้เขามีจุดขายตรงที่ว่าเขามีทีวีมาวางหน้าร้านเลยนะคะจะเป็นร้านขนมพ่นควันนะคะทุกคนอุ้ยจะบอกว่าได้กำไรดีมากราคาไม่เบาเลยสี่สิบห้าสิบนะคะทุกคนเพียงแค่มีทีวีมีข้าวของที่แบบจัดร้านอุ้ยมีอันนี้ด้วยนี่นี่นี่ อันเนี้ยอันนี้เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะเวลาเขาเวลาคนเขาเดินมาแบบ มันจะมีแสงวับวับวับเข้าตาทุกคนคือจะหันใช่ไหมคะเขาก็จะมีตัวเนี้ยเอาไว้ สะกิดลูกค้า <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี้เลยค่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะแล้วเด็กๆเขาเห็นการ ว่าเขาทำแบบไหนนะอะไรเงี้ยเขาดูจากทีวีมันทำให้แบบว่าชวนหรืออยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีจุดเด่นตรงที่ว่ามีตุ๊กตามีอ่าไดโนเสาร์เนาะวางด้านหน้านะคะ มีขนมแล้วมีที่สำคัญมีที่สแกนจ่ายเงินด้วยนะคะ นี่เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ถือเงินสดมาสามารถสแกนจ่ายได้เลยค่ะโอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะยังไงก็ ถึงตอนท้ายก็ฝากร้านด้วย ค่ะพี่เขาฝากร้านด้วยนะคะปกติขายอยู่แถวไหนคะ
ก็แถวศรีใหม่สังคมแล้วก็บ้านผือ
โอ้
น้ำโสมเขตเนี้ย
ค่ะเขตอำเภอศรีเชียงใหม่แถวแถวสัง อ่าอำเภอศรีเชียงใหม่อยู่หนองคายเนาะ
ครับ
แถบละแวกหนองคายฝั่งศรีเชียงใหม่สังคม อ่าไปฝั่งอุดรก็จะเป็น
บ้านผือ
บ้านผือน้ำโสม
นายู
นายูงนะคะคือแถบละแวกเดียวกันเนาะ ไปเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครเจอร้านพี่เขาก็เข้ามาอุดหนุนได้นะก็จะเจอทีวีแบบนี้แล้วก็มี ชื่อร้านแบบนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็ถึงตอนท้ายแล้วนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อาจจะกด ขอบคุณมาด้วยก็ได้นะคะที่เป็นรูปหัวใจด้านล่างนะคะ ก็ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ